สนับสนุนโดยบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ เอ็ม Visa ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐทันข่าวนะคะวันนี้อยู่กับพี่คิงพีรวัตรและก็ชมพู่สรันพัฒน์ค่ะ
มีเหตุการณ์วัยรุ่นชาวเขาดุมากฮะที่พบพระจังหวัดตากเขาไปเที่ยวงานกันชงพบพระหลังจากนั้นครับเจอคู่แค้นก็เลยดักซุ่มใช้ลูกซองยาวยิงฮะตายหนึ่งเจ็บสามดูภาพนาทีเกิดเหตุจากวงจรปิดครับ
เรียกไม่ตอบเลยพี่คิงสุดท้ายเขาตัดสินใจทุบกระจกเข้าไปช่วยและคนขับรอดไหมหรือว่าไม่รอดเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
เบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนจับจริงแจกจริงพลิกชีวิตได้จริงๆแค่เขียนบีบส่งประกาศล้านครั้งต่อไปสามสิบพฤศจิกายนนี้ส่งฝาถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรีบส่งฝาเลย
สัมผัสความหอมจากดอกไม้สี่ชนิด หอมสดชื่นสี่เท่าใหม่ดาวนี่มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมสดชื่นยาวนานดาวนี่
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไงผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
วงเงินที่เหลืออยู่ในบัตร
ไม่เอาเกะกะ
อันนี้
เอา
บัตรติดล้ออยากรู้สแกนเนี่ย
อยากดูผิวอ่อนกว่าวัยจนใครก็เดาอายุไม่ออก ลอง Olay Regenerist ที่ผสานไนอาซินาไมด์และคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ใน ยี่สิบแปด วัน ผิวดูอิ่มฟูกระชับ Olay Regenerist
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
รู้ไหมความอร่อยกลมกล่อมเริ่มต้นที่ตรงไหนรสดีมีส่วนผสมจากเนื้อหมูกระเทียมพริกไทยหอมกลิ่นเครื่องเทศ คัดสรรความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้ายจะทำให้ผมขาดร่วงแต่ย่าไม่กลัวเพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่าเพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลงสิบเท่าผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง ลอยกระทงทั้งทีขอลอยสิ่งไม่ดีออกไป ข่าวเช้าหัวเขียวสัญจรชวนทุกคนมาลอยความโศกรับวันลอยกระทง
พบกับกิจกรรมและความสนุกมากมาย ที่วัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
สด สิบห้า พฤศจิกายนนี้ตีห้าครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ผิวดูกระชับชุ่มชื้นขึ้นในข้ามคืน ใหม่ Pond's Age Miracle Night Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ Hexyl Retinol เข้มข้นสูงสุดจาก Pond's boost พลังช่วยฟื้นบำรุงผิวในข้ามคืน ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดดำ ผิวดูกระชับ Pond's Miracles Happen นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
เอาละครับห่างหายไปจาก อาร์ เอส Mall ไปนานมากครับ และตอนนี้กลับมาแล้วครับ กับบอนแบกนะครับ เครื่องดื่มรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาติครับ และยังคงคุณภาพอัดแน่นไว้เหมือนเดิมทั้งเนื้อแน่นอร่อยความหวานจากน้ำตาลกรวดนะครับ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสีย
จะซื้อทานเองนะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญนะคะ ในช่วงเทศกาลทุกเทศกาลก็ได้หมดเลยค่ะ เพราะเขามาโปรใหญ่ๆ แน่นๆ เน้นๆ แบบนี้นะคะ ซื้อ สาม กล่องค่ะ แถมฟรีทันทีอีก สอง กล่อง รวมทั้งหมดเนี่ยได้เป็น ห้า กล่อง จากราคาเต็ม สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ที่สำคัญค่ะ เซ็ตใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขายังจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิม แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ
รีบโทรมาเลยครับที่ อาร์ เอส Mall ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ใช่แล้วนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเนื้อด้านในเขาจะแน่นขนาดไหน นี
โอ้โห เสียง่ดังครักเลยทีเดียว
โอ้คุณผู้ชมดูสิคะ เห็นไหมคะ
โอ้
เนื้อแน่นมากๆเลย เนื้อเยอะสมคำร่ำลือที่สำคัญเนี่ยเขายังผ่านกระบวนการผลิตนะคะ ที่ทันสมัยมากๆ ถูกสุขลักษณะนะคะทำให้สะอาดแล้วก็สามารถเก็บเอาไว้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้นานด้วย ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือมีตราฮาลาลด้วยนะคะ
และย้ำอีกทีนะครับกับบอลแบกนะครับเครื่องดื่มรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาตินะครับเขาไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับแถมที่สำคัญนะครับฝาปิดซีลอย่างดีเป็นฝาปิดซีลสูญญากาศครับผม
ค่ะบอลแบกเขากลับมาแล้วนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ คุ้มมากๆเลย สาม กล่องนะคะ แถมฟรีทันทีอีก สอง กล่องรวมเป็นทั้งหมด ห้า กล่องนะคะ จากราคาเต็ม สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
บาทเท่านั้น และเซ็ตใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ
ยิ่งร้อน ยิ่งคัน คันตลอดเว รังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีนผสานพลังกลูตาโกลพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวสลีน
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เบอร์ดี้แจกแหลกทั่วไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่า สิบห้า ล้านบาทลุ้นเต็มแขนเต็มคันเต็มมือเต็มคอเต็มแขน add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วงถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคเต็มเต็ม
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
สนับสนุนโดยเบลซิตเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา มั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
คุณผู้ชมคะมาดูเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะเมื่อมีเหตุฆาตกรรมฆ่าปาดคอปลัดหญิงขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามในพื้นที่ปทุมธานีโหดมาก